สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งเผือกเนาะจ้าทั้งเผือกหอมทั้งนะคะ ทั้งเผือกหอยนะคะ นี่ค่ะ ที่มาขุดดินนี่บ่แม่นหยังเลยค่ะ มากบเงาเผือกนะคะ อยากให้เผือกหัวใหญ่ๆงามๆนะคะ ก็เลยมาขุดดินกบนะคะ ใบตายใบหยังก็ลีออกเอาออกให้เบิดนะคะ นี่จ้าขุดคูนขึ้นสูงๆจังซี่เลยค่ะ หัวจังสิใหญ่ปีที่แล้วปลูกมาแล้วนะคะก็เห็นผลพอเพิ่นคูนดินขึ้นจังซี่แหละค่ะนะคะ กบเหงามันนะคะ หัวก็สิใหญ่เนาะจ้ะเนาะมาที่นี่บ่แม่นหน้าฝนแล้วนะคะ ก็เลยต้องรดน้ำเพิ่นจักหน่อยเผือกเพิ่นก็จะสอบน้ำเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิรดให้เพิ่นขุดนี่ก็สิเป็นหล่องเป็นหล่องให้เพิ่นได้ขังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะน้ำของเฮานะคะ มาที่นี่เสร็จก็มาขุดเผือกหอยจ้า อันนี้เผือกหอยเกือบดับแนวแล้วจ้าเหลืออยู่ประมาณสามเหงาสี่เหงานะคะมื้อนี้ก็สิขุด ส่วนสิเอาแบบว่าหัวน้อยๆของเพิ่นนะคะ แต่เผือกนี่หัวน้อยหลายค่ะนะคะ ก็สิเอาไปกบดินไว้นะคะ กบดินไว้ปีหน้าก็สิเอาขยายพันธุ์ใหม่อีกเทื่อนึงก็ยังดีอยู่ที่ยังมีแนวอยู่นะคะ ขยายพันธุ์เผือกก็บ่ยากนะคะ ลูกเผือกเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะนี่เบิ่งติล่ะค่ะ อันนี้ต้นเดียวนานหัวบักใหญ่นึงจ้ะแต่ว่าหัวเพิ่นสิเป็นหัวน้อยๆเนาะเผือกหอยนี่จ้ะ พ่ออยู่ข้างๆเลยค่ะก็เอิ้นถามพ่อพ่อ มันกินได้หรือยังประมาณนี้นะคะก็ถามพ่อพ่อว่ากินได้แล้วนะคะพ่อเป็นคนเขมรเนาะจ้ะเนาะพ่อก็สิเว้าแต่แบบว่า ลาวออกไทยๆจังซี้นะคะเนาะก็แต่ว่าพ่อนี่เฮ็ดเป็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ของในเรือนก็ซ่อมแซมเบิดนะคะ ปลูกผักปลูกหญ้าไร่นาตากล้าเฮ็ดเบิดนะคะเผือกนี่ก็พ่อเอามาจ้ะเอามาแต่บ้านปู่นะคะเนาะก็เอามาปลูกนะคะ ก็ปลูกไว้หลายปีแรงแล้วจ้ะนี่นะคะ หัวก็ หลายอยู่นะคะนี่ ขุดเหงาเดียวขุดบ่เบิดดอกจ้ะนี่ <laughs> เอิ้นถามพ่อค่ะบางหนึ่งหัน ขุดไปสามสามนี่นี่ค่ะนี่เหลือไว้ต้นหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นจังซี่นี่คือขุดได้แล้วเด้อค่ะ เด้อมันขึ้นมาแล้วนะคะ นี่จ้าที่เฮาขุดไปนะจ๊ะบัดที่นี่ก็สิมาให้ข้าวไก่ต่อจ้า ข้าวก็เหลือหลายนะคะ ไก่ก็หลายอยู่เหลือก็บ่เป็นหยังค่ะเฮาก็เอามาให้ไก่กินนะคะก็ได้ประโยชน์คือกันเนาะจ้ะเนาะ ไก่บ้าน
เกลือไก่แล้วก็ย่างมาพ้อไก่แม่ลูกอ่อนเนาะจ้ะเนาะนี่เห็นเราย่างผ่านเพิ่นก็ตีปีกเข้าไปพับสตีเราเลยเดะค่ะเพิ่นหวงลูกเพิ่นเนาะจ้าเอามาฝากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ